ของสิทธิ์การเลี้ยงที่มีปัญหากับสิทธิ์การดูแลลูกคือตอนนี้ก็คือลงตัวแล้ว
คือลงขึ้นศาลเลย
ให้เป็นกระบวนการตามศาลหมายถึงว่าตอนที่ลูกคลอดน่ะพ่อเขาไม่ได้เซ็นเป็นรับรองบุตร
อืม อืม
ไม่ได้เซ็นแล้วทีเนี้ยพอเราแยกกันใช่ไหมคะพ่อเขาก็ต้องการความชัดเจนก็ฟ้องไปตาม ก็ฟ้องไปตามกฎหมาย แล้วก็ดำเนินกันไปตามกฎหมาย
อืม
ก็ ส่วนก็คือพ่อเนาะเรายังไงก็เป็นพ่อยังไงก็เป็นแม่อยู่แล้วอันนี้มันก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะใช่
ได้เซ็น
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ในกระบวนการอยู่ค่ะยังไม่ได้เซ็นไม่เกิดก็ชัดเจนว่าเขาเป็นพ่อแต่หมายถึงว่าในเรื่องของทางกฎหมายเอกสารที่มันชัดเจนนะคะ ที่ถูกต้องตามกฎหมายเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คือยัง เพราะว่าเราไม่ได้จดทะเบียนกันไม่มีปัญหาค่ะไม่มีปัญหาก็คือพ่ออยากมาหาลูกตอนไหนก็ได้เราไม่ได้ปิดกั้นอยู่แล้ว
อืม
แต่ก็คือนาดิตาก็เรียนจันทร์ถึงศุกร์เงี้ยถ้าพ่อจะมารับไปเสาร์อาทิตย์ก็ได้แต่โตเกียวก็คือเขาไม่ได้เรียนเขาก็อยู่กับป้าทุกวันอยู่กับลุงทุกวันพ่ออยากมาหาตอนไหนก็ได้ทรัพย์สินต่างๆมันก็เป็นชื่อของใครของเราอยู่แล้วเราไม่ได้เก็บเงินด้วยกันตั้งแต่แรก
อืม อืม
ธุรกิจบริษัทห้างหุ้นส่วนมันก็แยกกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ให้มันเป็นไปตามเอกสารทางกฎหมายแล้วกันแต่เรื่องของไลท์นาดิตะไลท์อย่างเงี้ยมันก็เป็นส่วนของบริหารวงแล้วก็ให้ลูก ถ้า ไม่สบายใจแพลวยินยอมที่จะเซ็น เขาเรียกว่าอะไร พินัยกรรมให้ลูกทั้งสองคนได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับศาลค่ะให้มันเป็นเรื่องของศาลเดี๋ยวเขาตัดสินเอง
อืม
คุยกันแล้วค่ะคุยกันแล้วเรื่องนี้คุยกันแล้วก็ตกลงแล้วสรุปแล้วว่า น้องต้องมาเรียนที่ กรุงเทพปทุมประมาณนี้
อืมอืมอืม
ที่จริงก็คือแพลแพนไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
ไม่ใช่ว่าพ่อเขาจะไปเรียนขอนแก่นแล้วคุณแม่จะต้องเอาลูกมาเรียนที่ กรุงเทพอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ที่จริงเรื่องเรียนเราวางแผนไว้แล้วที่จริงคำว่าพ่อแม่ก็ต้องช่วยกันค่ะแต่ใดๆคือก็น่าจะไม่มีปัญหา
อืม
ก็ถ้าได้เรื่องเรียนสรุปแล้วว่าลงที่ไหนแต่แม่ดูไว้แล้ว เรื่องค่าเทอมก็จะมีความแตกต่างกันไปตามสถานที่แต่ให้เรียนนานาชาติค่ะนานาชาติ
อืมอืม
ค่ะ
อย่าง
มาแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกว่าโรงเรียนนี้นะคุณพ่อแพรก็ต้องบอกว่า พ่อโรงเรียนนี้นะแล้วพ่อก็ต้องมาวันไหนที่มอบตัวเอาลูกไปมอบตัวพ่อก็ต้องมารับรู้
อืม
รับคือทุกอย่างทุกขั้นตอนที่เกี่ยวกับลูกอะค่ะพ่อก็ต้องรับรู้ด้วยอันนี้แม่ไม่ปิดกั้นแน่นอน คุยเรื่องลูกค่ะ เรื่องลูกคือปกตินะแพรไม่ได้แซะนะเรื่องเพลงที่ปล่อยไปฉลองโสดมันก็เป็นเพลงที่ ทำไว้นานแล้วนะ
อืม
ทำไว้โน่นอ่ะเพิ่งมาปล่อยอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เกี่ยวกับว่า จะแซะหรืออะไรคือไม่เกี่ยวตอนนี้
อืม
ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ อยู่กับลูกไปทำงานไปเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรงานก็ปกติก็รับงานปกติอย่างเงี้ยค่ะก็เตรียมเปิดวงเตรียม คอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลแล้วก็เตรียมซ้อมเหมือนเรามีกิจกรรมที่เราทำ แสงทอง on tour สัญจรเราก็ทำไปเพื่อความเป็นอยู่ของทีมงานอย่างเงี้ยค่ะครอบครัวแล้วก็ happy ค่ะอยู่กับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยครอบครัว ป้าลุงอย่างเงี้ยก็ดูแลลูกให้แบบเราก็สบายใจอย่างเงี้ยค่ะ